สวัสดีจ้า พบกับช่องพิชชาดูมิดยู ชาแนล อีกแล้วเด้อค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายกับสไตล์ครัวห้องเช่า มาเบิ่งกันเด้อมื้อนี้น้องสิเฮ็ดหยังกิน ก่อนสิไปเบิ่งน้องฝากกดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะ น้องสิได้ถึงพันซับแล้ว สวัสดีค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะตำซั่วหมูยอนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่พริกแห้ง แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มการปรุงนะคะ เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนนะคะ เครื่องก็จะมีหมูยอ เส้นมะละกอ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ หรือข้าวปุ้นบ้านเราเนาะ แล้วก็ มะเขือเทศนะ ตามด้วยน้ำปลาร้าด้วย น้ำปลาร้า สามช้อน อันนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นด้วย หนึ่งช้อน สูตรเข้มข้นสองช้อน ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อน นี่ผงนัวเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บหน่อยนะคะ อันนี้ประมาณช้อนนิดนึง โขลกเข้ากันจ้ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ใส่เส้นมะละกอ ใส่เส้นมะละกอแล้วก็หมูยอลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวข้าวปุ้นจะใส่ทีหลังด้วย อันนี้โขลกก่อน โขลกเบาๆนะคะ อืม สีได้ที่น่ารับประทาน จ้ะ ขั้นตอนไปใส่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเราใช้มีดตักอะไรนะ คราวนี้เรานวดเบาๆนะคะ ให้มันเข้ากันเสร็จ ตำซั่วข้าวปุ้นหมูยอเนาะ เสร็จเรียบร้อย อืมเห็นน้ำลายแตกเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ น้ำลายแตกไปกินกันเด้อจ้า